ถ้าเกิดว่าฝนมันตกลงมาแรง เพราะว่ามันจะทำให้ดินสไลด์ไปเพิ่มอีก และจะทำให้มีการทรุดตัวของถนนได้เพิ่มอีกนะคุณผู้ชม ทุกคนตอนนี้ต้องรอติดตามสถานการณ์กันนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจิงมาอัปเดต
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
เรียบร้อยถ่ายไว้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 
คุณผู้ชมโอ้โห ถอยถอยถอย ถอยถอยค่ะถอยถอย ถอย
ตึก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  ตึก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 